สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค แดดพี่น้องนะครับแดดคักอีดีมาเนี่ย วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพ่อเซียนทอง นะครับเซียนอารมณ์ดี นะครับงวดที่ผ่านมานะครับผม หกสาม ล่างตรงๆนะครับเป็นเซียนท่านหนึ่งที่แม่นในยานนี้ นะครับผมมาหาพ่อเพิ่นตั้งแต่ตองวดแล้วนะครับงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพ่อเพิ่นให้มาแล้วให้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้ว นะครับวันนี้พี่น้อง พ่อเพิ่นว่าเปล่ามานะครับพ่อเพิ่นจะลงชุดบนให้ นะครับอันนี้จะเป็นชุดบนด้วยพี่น้องเด้อนะครับชุดล่างพ่อให้มาแล้วให้ไปหาลอตเตอรี่ไว้แล้ว นะครับงวดนี้ ถือว่าเปิดตัวเลยก็ได้นะครับ ชุดบนธรรมดาพ่อเพิ่นลงให้แต่ชุดล่าง นะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็พ่อเพิ่นจะย้ำชุดล่างให้นำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับย้ำให้ด้วย อ่า งวดที่ผ่านมาหกสามตรงๆพี่น้องเลขเด่นเลขวิ่งหกเน้นหกเลย แม่นคัก เอามาหอดมาถึงแล้วพี่น้องนะครับเข้าไปหาพ่อเพิ่นนำกันนะครับพ่อเซียนทองนะครับเซียนอารมณ์ดีนะพี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นอยู่บ้านพอดีท่านผู้ชม แดดคักแดดแน่มื้อนี้คือแดดดีแท้มื้อนี้ อ่าฝนบ้านเฮาก็บ่ตกโดนแล้วพี่น้องหลายวันแล้ว อ่า สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ อ่า ห่อนลายมือนะพ่อนะ
แม่นอยู่ดอก
อ่าเดี๋ยวถามแม่หมูก่อนจะเข้าท่านผู้ชม แม่หมูกำลังจะเข้ามานะครับจังรอชมรอฟังพร้อมกันนะครับผม แม่หมูมาแล้วท่านผู้ชม ถามแม่หมูอยู่นะครับผม เพิ่นอ่า มื้อนี้แดดดีดี อ่า
ส้มดอกไม้อยู่
ส้มดอกไม้พ่อเพิ่นว่า <laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับท่านผู้ชมพ่อเซียนทอง นี่พี่น้อง นะครับงวดที่ผ่านมาเด่นล่างพ่อเพิ่นจะมีสามตัวเด้อพี่น้องเด้อชุดล่าง จะมีสามตัวหกแปดเก้า อ่ารถเพิ่นไปได้อยู่เปล่า <laughs> รถสวนบ่าวทอจอดอยู่หน้าบ้านพ่อพ่อเพิ่นเลยจับหกมาเป็นเลขวิ่ง นะครับนะครับหก หกสามตรงๆโอ้ นะพ่อ ถือว่าพ่อ แม่นคักอยู่เนาะเออ <laughs> เออหันหน้าอยู่พ่อเออเสี้ยนอารมณ์ดีพี่น้องพ่อเพิ่นก็จะยิ้มตลอด อ่าเอาชุดบน เห็นพ่อว่ามื้อนี้จะให้ชุดบน
ก็มีได้
เดี๋ยวจังย้ำชุดล่างเลยพี่น้องเด้อ
เนี่ยสุด
อ่าพ่อเพิ่นเขียนไว้รอแล้วพี่น้องบ่ต้อง มาหอดปึ๊บบ่ต้องยาก งวดนี้ถือว่าลงให้ให้เบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ลงให้เบิ่ง
อ่า
มักยัง มักยังเอา
มักจังไปหาไว้
แม่น
อ่า แต่ว่ามั่นใจบ่พอชุดบนนี้หรือจังได
มันก็มั่นใจอยู่นั่นละ
มั่นใจอยุ่นบ่พอ ธรรมดาชุดบนพ่อเพิ่นบ่ค่อยบ่ได้ใครลงให้เด้อพี่น้องเด้อถือว่างวดนี้เอาเปิดตัวชุดบนไปนำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เออถือว่าเปิดตัวให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่งไว้ก่อน นะครับเพื่อมันเข้าเนาะพ่อเนาะเพื่อผู้เพิ่นมักงวดหน้าก็จะได้ลงให้นำ
แม่นละ
เออ เอามาฟังนำกันเลขเด่นเลขวิ่งตัวใดพ่อชุดบน อ่า
วิ่งเจ็ดนี่ละ
ครับ เจ็ดเลยบ่พ่อ
แม่น
วิ่งบนพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อนะครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่ วิ่งบนเจ็ดจับคู่ตัวใดเนี่ยพ่อ
นี่สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ด
สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ด
หกเจ็ด ห้าเจ็ด
โอ้ตั้งแต่สองพี่น้องสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเด่นหลักเจ็ดไปเลยเจ็ดหลักหน่วย สามตัวมีตัวใดพ่อ สามตัว
สามตัวก็ หกสองเจ็ดแล้วก็แปดสามเจ็ด
ครับ ครับ
ก็หกสี่เจ็ด
อ่านะครับสามตัวจะมีสามหางพี่น้อง หกสองเจ็ดแปดสามเจ็ดหกสี่เจ็ด ตัวเน้นตัวเน้นคักๆคู่ใดพ่อ
ตัวนี้สองตัวบ่
อ่าสองตัว
นี่เด้
สองเจ็ดกับสี่เจ็ด
แม่น
อ่าแล้วก็ชุดสามตัวนี้เด่นเด่นตัวไหนพ่อ
เด่นนี่นั่นนี่
หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ดนี่
หกสี่เจ็ดนี่
แม่น
ชุดสองตัวพ่อเพิ่นเน้น สองเจ็ดกับสี่เจ็ดได้พี่น้องเด้อนะครับวิ่งบนวิ่งเจ็ดตัวเดียวโอ้ ก็ถือว่า อืมลองเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
อ่าเพราะว่า
แต่ว่าก็ แต่ว่าก็บ่คืออาจารย์อื่นเนาะ
อ่าเอานี่ละของพ่อนี่ไอ้นี่ละอ่า นี่ละบ่ต้องไปคือไผดอกพ่อ
แม่นแหล้ว
มันมานี่ละ
อันก็คือคนก็ว่าเอานำคน
อ่า
เอานำผู้อื่นนี่นะเอาตัวมันบ่คือหมู่นะ
เออเออ สูตรไผสูตรมันนะพ่อเนาะ
แม่น
เอออ่ะท่านผู้ชม บนอย่างเดียว พออ่านมาบ่าวเฒ่าเรียกว่าลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็นได้เบิ่งไว้ก่อนก็ได้พี่น้องอืม
มักจังเอาหาจังหาเรื่องจับ
อ่า มักจังหาไว้ อืมมักจังหาไว้ นะครับท่านผู้ชม อืมเน้นคักๆคือสองเจ็ดกับสี่เจ็ดนะพอเนาะ
แม่น
อ่ะเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับชุดบนจะย้ำชุดล่างให้นำ ชุดล่างพออยู่นี่บ่
บ่
อ่าบ่เป็นหยังเอาพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ อ่าย้ำชุดล่างกับชุดบนนำเดี๋ยวเขียนชุดบนให้ท่านผู้ชม เอานะครับผู้ใดมัก ตัวยังไงนะครับผมบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นชุดบน นะครับงวดนี้ที่ว่าพ่อมาลงให้ เอฟ ซี ได้เห็นไปก่อน นะครับเป็นชุดบนพ่อเซียนทอง นะครับหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อ นะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจนะไปหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องนะเพื่อเขาได้รางวัลใหญ่หรือรางวัลเลขท้ายสามตัว นะครับวิ่งบนนะพอเป็นเด่นเจ็ดได้พี่น้องเด้อเลขเด่นเลขวิ่งสองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด นะผู้ใดอยากได้หน่อยคู่หน่อยโตกับสองเจ็ดกับสี่เจ็ดตัวเน้น นะครับชุดสามตัวหก สอง เจ็ด แปด สาม เจ็ด หก สี่ เจ็ดนี่หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง นะเพื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่ หรือจะเบิ่งไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
แม่น
ว่าชุดบนของพ่อจะเดินดีจะมาบ่นะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าคือเบาถาว่า หาถูกใจหาชอบ หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง อ่านี่ชุดบนนะแล้วก็ชุดล่างพี่น้องเบาเถาย่ำให้นำ พ่อเซียนทอง นะครับงวดที่ผ่านมาหกสามตรงๆเด้อพี่น้องเด้ออันนี้พ่อเพิ่นให้ตั้งแต่ต้องงวดแล้วนะครับออกปุ๊บนะครับอีกมือหนึ่งเบาเถาก็มาหาพ่อเพิ่นเลย นะครับ
เน้นคือหาศูนย์คือเก่าล่ะหาศูนย์กับหา
เน้นคักๆหาศูนย์กับหาหนึ่งแต่ว่าพ่อมักหาศูนย์
แม่น แม่น
นะครับเลขเด่นล่างจะมีสามตัวคือเก่าพี่น้อง ห้าเจ็ดแปดงวดนี้พ่อเพิ่นเอาเลขติดศูนย์กับหนึ่งมาเลขติดมีแค่สองตัวแต่ว่าถ้าผู้ใดมีเลขติดแม่นๆจับใส่หาเจ็ดแปดได้เลย ดับมามาพอเพิ่นว่ามาแน่เลขเด่นดับพ่อเพิ่นจับวิ่งมาให้หากับเจ็ด จับใส่ศูนย์กับหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งตัวเด่นตัวเน้นทาเม็ดเดียวคือหาศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเท่านั้นอันนี้ชุดล่าง นะพ่อเพิ่นเน้นให้หาลอตเตอรี่ตั้งแต่ต่องวดคือหาศูนย์กับหาหนึ่งถ้าผู้ใดมักคู่เดียวคือหาศูนย์ แม่นบ่พ่อ
แม่น
เออเอา อ่างวดที่ผ่านมานี่หกสามตรงๆเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพ่อไปเน้นหกสองกับหกสี่แต่ว่าตัวร่องนี่เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่แกจะถิ่มนะพ่อเนาะ
แม่น
สี่คู่นี่ชุดล่าง นะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่าง อ่านะครับเซียนอารมณ์ดีพ่อเซียนทอง <laughs> เอฟ ซี เพิ่นก็มักเพิ่นเอาพ่อเพิ่นอ่ายิ้มดีพ่อเพิ่นยิ้มดีพี่น้องนะครับผม อ่า แต่ว่าสองคู่ล่างมักสองคู่นี่บ่พ่อ
แม่น
อืม ตัวใดก็พ่อ
หือ สองคู่ล่างบ่
ครับ
ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งนั่นล่ะ
มักเลยสองคู่นี่
แม่น
ถ้ามักคักๆคู่ใดพ่อ
ห้าศูนย์
หาศูนย์เล่นบ่ถ้าผู้ใดอยากได้คู่เดียวหาศูนย์เลย
แม่นแหละ แม่น
เออคู่เดียวคือหาศูนย์ แต่พ่อ เจ็ดนี่เจ็ดนี่ก็ตรงกับชุดบนอยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าชุดบนบ่มีเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งแต่ว่าพ่อเจ็ดนี่พ่อเพิ่นไปเด่น เน้นบนแต่ว่าล่างนี่พ่อเพิ่นให้เจ็ดเป็นตัวร่อง เด่นที่ห้ารองเจ็ดอ่านี่พี่น้อง อ่าหาผู้เพิ่นอยากแคปหน้าจอชุดบนชุดล่างได้พี่น้องเด้อ นะชุดบนชุดล่างนี่พี่น้อง อันนี้ชุดล่างที่พ่อเพิ่นให้ตั้งแต่ตองวด นะครับเน้นคักๆพรว่าหาลอตเตอรี่ไว้เลยหาศูนย์กับหาหนึ่งอันนี้ชุดบน นะครับ อ่า โอ้งามอยู่ดิ นะครับหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้องชุดสามตัวหกสองเจ็ด แปดสามเจ็ด หกสี่เจ็ด นะครับเผื่อมาเลขท้ายสามตัวหรือเฮาได้รางวัลไง นะพี่น้องถ้าเน้นสองคู่ก็คือสองเจ็ดกับสี่เจ็ด สามเจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ดเป็นตัวรอง อ่า โอ้เอานี่แหละ เซียนแท้นะครับเซียนอารมณ์ดีนะครับบนเป็นบน ล่างเป็นล่างแต่ว่าชุดล่างวันนี้มั่นใจป่ะพ่อ
ว่ามันมั่นใจอยู่นะ
อืมงวดที่แล้วพ่อเพิ่นก็มั่นใจคักเด้อพ่ออันมาหก
ว่ามันใจหาแล้วไป
มั่นใจหาที่พ่อ
แม่นแม่น
อ่า โอ้มั่นใจล่างต้องมีหา
ว่าว่าซั่นแหละ
อ่าบนนี้ต้องมีเจ็ด
แม่น
อืมเอาพ่อเพิ่นมั่นใจคักเด้อพี่น้องเด้อ พ่ออันว่าล่างมั่นใจห้า บนมั่นใจเจ็ด อ่า โอ้แดด แดดคักนะพ่อวันนี้เนาะ แดดดีดีพี่น้อง
คุยมากกันเลข
อันนี้พ่อ อันนี้พ่อ
สามตัวมาตัวนี้มันจะเป็นปักหลักทิพย์ล่างนะ
ชุดนี้บ่
นี่นี่
สามตัวนี้มาแท้
แต่แต่ละงวดวะ
มาหลักสิบ
มาหลักสิบ
ถามาคือมาหลักสิบ
แม่น
นี่ชุดล่างพี่น้องที่พ่อเพิ่นให้ตองวดก็เลยมั่นใจหา
แม่น
มั่นใจหา
แม่น
อืมพี่น้อง หาศูนย์นี่บ่าวเฒ่าก็เริ่มมักแล้วเด้เพราะว่าฝัน ฝันผู้เฒ่าตบท้ายรถตบกระโปรงไก่ทะเบียนรถนี่ห้าห้าห้าศูนย์นี่พ่อบ่แน่ที่จะมาหาศูนย์อีกดินี่เออมักอยู่มักอยู่
บ่
เออ นะครับหาศูนย์ อ่าแคปหน้าจอได้พี่น้องได้อันนี้ชุดชุดล่างดอก อ่าที่พอเพิ่นให้ตองวด นะครับเลขเด่นเลขวิ่งหากับเจ็ดห้าศูนย์ห้าหนึ่งตัวเน้นเม็ดเดียวคือหาศูนย์ หลักเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง สองคู่นี่พอมาหาลอตเตอรี่หยิบไปเลยก่อนที่จะหาไม่ได้
หาตัวมาตัวก็มีมีสามมีสี่มีห้าหกเจ็ด
อ่า อ่า
ส้นกันที่เจ็ดหากับเจ็ด
เจ็ดกับหา
แม่นแม่นบ่ล่ะ
อ่า อันนี้ชุดชุดบนถือว่างวดนี้ลงให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่งไว้ก่อนพี่น้องเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพอเพิ่นว่าลงให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งได้เห็นไว้ก่อนอ่า จะมาบ่นะครับลองเบิ่งก่อนถ่ายเห็นแล้วนะครับบักกะจังลุยนะครับท่านผู้ชม
คันให้ทิปชุดกับมันหลายโพด
อ่า
ค่ะ
ตามทั้งตัวก็ครับแม่นน่ะก็
ซ้ำนี่พอดีนะพอเนาะ
พอดี
พอดีพี่น้องเลขเด่นกับตัวเดียวเลขวิ่ง อ่าหาผู้ใดมักชุดสามตัว อ่าเอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็ขอบคุณนะขอบคุณพ่อเซียนทองครับพ่อ
ก็สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอ
ให้โชค
พ่อ
ให้พ่อ
ให้มันให้ร่ำให้รวย
ครับ
สาธุค่ะ
ครับพ่อให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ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 
พา เอฟ ซี เฮงๆขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาอาสุขุสุขคนเด้อนะผม สุขภาพแข็งแรงเงินทองหลั่งไหลมาเต็มกระเป๋าอาญะพี่น้องให้โชคให้มันพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ